ดูดูความ เอ่อร่มเย็นความแข็งแรงของต้นไม้ อันนี้ต้นบุก รู้จักกันไหมคะเพื่อนๆมันคันนะเนี่ยถ้าเราไปใกล้ๆคันแน่เลยต้นบุกเนี่ยค่ะเป็นป่าเลยต้นใหญ่ด้วยเนี่ยค่ะตรงนี้โอ้มีตั้งหลายต้นนะ นะคะเป็นป่าบุกเลย นะคะต้นบุกค่ะเพื่อนๆ ต้นบุกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นต้นสะเดาแต่เขาสูงใหญ่มากเลย เป็นไม้ยืนต้นละนะคะ เราก็จะไม่ตัดทิ้งหรอกถ้าหากว่าเราจะทำโครงการอะไรสักอย่างเราก็คงไม่ต้องตัดทิ้ง เนี่ยสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยเราก็จะทำอะไรดี จะเป็นสระน้ำด้านนี้จะเป็นสระน้ำนะคะและด้านนี้จะเป็นที่นาแล้วก็อันนี้จะเป็นต้นสะเดานะคะซึ่งโตแล้วแต่เราปลูก ต้นพยุง ต้นพยุงขึ้นแซมนะคะเพื่อเขาที่เขาจะได้ขึ้นแซมกันนะคะจะได้โตขึ้นไปสัมผัสหรอกแต่ให้ดูว่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินนะคะดอกไม้ป่าค่ะดอกไม้ป่า ก็จะเกิดขึ้นธรรมชาติสวยงามมากเลยตรงนี้ก็จะเป็น ทุ่งนานะคะเป็นส่วนที่เป็นทุ่งนาซึ่งให้เขาเช่าทำนาในแต่ละปีนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นป่ายูคาลิปกับเป็นป่ามะม่วงนะคะตรงนี้จะเป็นจุดของป้าที่ดินของป้าตรงนี้ค่ะ สวยค่ะ สวยมากร่มรื่นนะคะลมเย็นๆ นะคะด้านนี้ก็จะเป็นสระน้ำ เป็นแหล่งน้ำเหมือนกันน้ำไม่แห้งแล้งละค่ะน้ำก็จะมีเรื่อยๆ เป็นอุโมงค์ไปเลยอุโมงค์สะเดานะคะ ตรงนี้ก็ยังมียังอยู่เหมือนเดิมนะคะก็คือต้นตาลส่วนที่เป็นที่นาของป้านะคะ อ่าเป็นที่นาแล้วก็ครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็ปลูกยูคาลิปอะค่ะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำโครงการอะไรต่อนะคะอ่าอันนี้ก็ยังยังเป็น เป็นที่เป็นสวนนะคะยังเป็นสวนอยู่ตรงนี้จะเป็นเป็นอุโมงค์ของสะเดาคุณพ่อเขาปลูกไว้ให้นะคะก่อนที่จะยกให้ป้านะคะเป็นอุโมงค์สะเดา ที่นาดูสิคะเนี่ยสวยมากเลย ถ้าทำโคกหนองนานี่แจ๋วเลยเนี่ยนะคะ มีต้นตาลด้วยทำน่าจะทำเป็น เป็นอะไรดีอะร้านกาแฟดีไหมร้านกาแฟแต่แหมเออมันมีมันมีหลายที่เนาะเราก็คงไม่ไม่ได้แยกร่างมาทำที่นี่หรอกนะคะก็ดูว่าอาจจะให้เขาเช่าทำนาไปก่อนนะคะตรงนี้จะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเป็นอุโมงค์เป็นอุโมงค์สะเดา นะคะต้นสะเดานี่สูงใหญ่เลยนะคะก็ไม่ได้ตัดนะคะ ให้นกกาอยู่นะคะ อ่าก็ลึกไปตรงนู้นนะคะ เอ่อป้ามีเกือบเกือบสิบไร่อะค่ะมีมีไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาแบ่งให้ลูกทั้งหมดนะคะก็ก็ก็จะได้แบ่งกันไปไม่ถึงไม่ถึงสิบไร่อะนะคะก็เอ่อเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะเพื่อนๆเสียงนกเสียงกาธรรมชาติมากเลยอะค่ะที่นี่นะเหมาะเหมาะที่จะมาทำโคกหนองนาอ่านะคะ ดูดูที่ ที่ดินดูทางเดินนะคะทางเดินก็จะสวยมากเลย นะคะเป็นอืมเป็นทำเลทองเหมือนกันนะถ้าหากว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง จุดนี้นะคะก็จะเป็นของป้านะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำโครงการอะไรสักอย่างนี้ก็น่าจะน่าจะโอเคอยู่นะแต่ก็ต้องลงทุนนิดนึงนะคะเพราะว่าเดิมเป็นเป็นผืนเป็นที่นาให้เขาเช่านะคะแล้วก็เป็นป่ายูคาลิปนะคะก็อาจจะให้เขา เช่าต่อไปก่อนแล้วก็ถ้าเกิดเรามีโครงการอะไรดีๆหรือลูกเราต้องการทำโครงการอะไรดีๆเราก็จะมาทำนะคะเพื่อนๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.